สวัสดีค่ะ วันนี้พามาส่ง 50 แรงตู้แอร์ตัวใหม่เลยค่ะ ตัวนี้เพิ่ง landing มาถึงเมืองไทยได้เพียงแค่อาทิตย์กว่าๆ คุณวิทย์จากเกาหลี จัดการโทรหาซีและให้นำมาส่งให้กับครอบครัวที่บ้านที่จังหวัดมหาสารคาม เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ เรียกได้ว่าเร็วถูกใจมากๆ จัดการเช็คให้ระบบเครื่อง และส่งทีมช่างมาถึงหน้าบ้านวันนี้เลยค่ะ
คนถ่ายวิดีโอแป๊บนึงละ
ได้ยังจ๊ะโอเคแล้วนะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จันที่มาพี่ทองใบทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ อาณาจักรแทรคเตอร์ได้รับเกียรติจากครอบครัวพี่ทองใบและพี่จันทิมาให้มาส่งรถ 50 ตู้แอร์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้เพิ่ง landing มาไม่ถึง 2 อาทิตย์ พี่จันทิมาและครอบครัวไปลองรถถึงศูนย์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่จันทิมาอันนี้จะเอาไว้จัดการเกี่ยวกับปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูกข้าวค่ะปลูกที่บ้านส่วนมากบ้านเราปลูกข้าวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มี
อุปกรณ์นี้เต็มคาราเบลมากเลยค่ะ ทั้งใบดัน ทั้งผานหกทั้งโรตารี่นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาอุปกรณ์ไปทดสอบตัวลงของจริงที่งานด้วยนะคะ มีอะไรถ้าเผื่อว่าให้เราดูแลอะไรตรงไหน มีอะไรอยากเพิ่มเติมให้เราปรับปรุงไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะตอนนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่ เพิ่งเราทำไมถึงตัดสินใจเลือกลองว่าจะเอาลองใช้ตัว
ค่ะ
FM ตัวใหม่ตัวนี้คะแม่
ก็ไม่รู้กับลูกเขยเหมือนกันแหละ
ลูกเขยบอกชอบ
แม่ก็ไม่รู้เขาบอกว่าเอารุ่นนี้ก็รุ่นนี้เพราะเขาเป็นคนซื้อไง
อ๋อ วันนี้รวมครบทุกคนเลยนะคะเนี่ย
รวมญาติเลยค่ะ
รวมเลยนะคะ คุณแม่เป็นคนที่รับรถโดยที่ไม่เคยโทรหาซีเลยค่ะ ไปดูรถเสร็จจ่ายเงินแล้วก็เจซีเจอกันจนหนูต้องโทรถามว่าแม่คะแม่อยู่ไหนคะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ มีอะไรให้ซีดูแลรับใช้โทรหาซีได้ตลอดเหมือนเดิมไม่มีวันหยุดค่ะ
ได้ค่ะได้ จ้ะ
ถ้าเผื่อว่าเสียซ่อมจุดไหนถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ซีในไลน์ได้เหมือนเดิมซีส่งช่างมาดูแลถึงหน้าบ้าน
จ้ะ
ไม่ว่าจะรถหรืออุปกรณ์รับประกันทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจเช่นกันเพราะว่าเรารับประกันมาตรฐานตรงนี้
ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
fmworld 50 แรงตู้แอร์ตัวนี้ เป็นเครื่อง 4 สูบ Direct Injection ค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง มาพร้อมกับความสะดวกสบายที่มากกว่าเดิม ด้วยการติดตู้แอร์จากโรงงานมาเลยค่ะ ราคาตัวรถไปพร้อมกับใบดันหน้า อยู่เพียงแค่ 560,000 บาท มีอุปกรณ์ใบดันหน้าติดมาให้เลยนะคะ ราคาดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาหาซีได้ทุกวันค่ะ เบอร์โทรเช่นเดิม 0974564142 0974564142 อาณาจักรแทรคเตอร์ ติดต่อได้ทุกวันไม่มีวันหยุด พร้อมรับประกันทั้งอะไหล่ ทีมช่างและอุปกรณ์ ดูแลถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ